อืมอืม นึกว่าเล็กไม่เล็กนี่วะ เต็มปากเลยกัดเบาๆนะครับผม อุ้ยนึกว่าเล็ก โอ้โห โดน <laughs> ก็สวัสดีนะทุกคนนะครับผม วันนี้ผม มาเข้าหมายนี้ครับผมหมายเนี้ยโคตรโคตรเยอะนะปลา ปลาเมื่อก่อนที่ผมเข้ามา ก็ น่าจะเป็นร่วมเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยแล้วก็ ไม่ค่อยได้เข้ามาเพราะว่าเข้ามาเช็คแล้วน้ำมันนี่ครับน้ำมันเยอะขึ้นมันยัน ต้นยูคาเลยแต่วันนี้ผมเข้ามาแล้วครับผมโอ้โหน้ำลงบานเลยแล้วก็น้ำสวยมากครับผม เดี๋ยวลองตีดูนะครับว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะครับผมแต่เมื่อก่อนเนี่ยมันเยอะมากนะปลา แต่ตอนนี้ไม่รู้นะครับผมเพราะว่าน้ำมันขึ้นไปบ้างแล้วอะ เดี๋ยวลองตีลองหาดูครับ เดี๋ยวตีไล่ไปเรื่อย เมื่อก่อนกัดกระจายเลยหมายเนี้ย ก็มีทั้งเล็กมั่งใหญ่มั่งนะครับผม เดี๋ยวลองตีไปเรื่อยๆครับ มาดูจุดตรงนี้มั้งครับไอ้ตรงเนี้ย โคตรสวยน้ำ แต่วันนี้เหมือน เหมือนปลาหายหมดเลยครับ นี่ผมตีมาเป็นพักนะยังไม่เจอปลาเลย นี่น้ำแบบโอ้โหน้ำโคตรสวยแล้วน้ำก็ลงไปไม่ใช่น้อยนะครับ ไปไหนหมดเนี่ย งงกับเจ้าจริงๆ โอ้ย เก็บหมดครับผม โอ้ไซส์ดีอยู่นะ นึกว่าจะเล็กกว่านี้ แต้มแรกของเรามาแล้ว <laughs> นึกว่าจะไม่เจอนะครับผม โอ้โหน้ำตรงเนี้ย เนี่ยที่หมายเนี้ย โคตรสวยและน้ำลงกว่าครั้งที่ผมเคยได้ไปเยอะๆอีกนะครับผม สวยมากอะบอกจริงๆภาพจริงๆสวยเลยนะครับน้ำก็สวยหมายก็สวย แต่ว่าผมไล่ตีมาแบบเนี้ยสภาพหมายแบบเนี้ยที่เป็นผ่านมาเนี่ยสองสามจุดนะครับ ไม่เจอตัวเลย เพิ่งเจอเนี่ยนะครับผม เนี่ย เก็บนะครับแต้มแรกไซส์ก็โอเคอยู่ไซส์สองขีดนะ กัดเม่นยางแคะนะครับ กับตัวแรกเลย วันนี้ผมออกมาน่าจะเกือบสามโมงเย็นแล้วมั้งครับเนี่ย พอดีไป ทำธุระมาครับผม <laughs> พวก โอเคครับผม หาที่ต่อ อ่ะซ้ำที่เดิมครับ แม่กำลังบ่นอยู่นะว่าปลาไปไหน แต่ตรงนี้สวยจัด เมื่อกี้มันกัดเบาๆนะครับกัดแล้วม้วนตัวลงเลยแต่ผมเห็นตัวมันไง นั่นๆๆขยับนะ เห็นมันกัดแล้วมันม้วนตัวลงครับมันกัดเบาๆเพราะน้ำมันน้ำมันใสไง บอกเลยน่ารวยมากไอ้หมายเนี่ยปกติรวยนะครับรวย ทุกรอบอะเวลาเข้ามา เดี๋ยวตีไปเรื่อยๆครับผมเพิ่งจะเข้ามาได้ แป๊บเดียวเอง เผื่อมันยังไม่ตื่นนะปลา ดูฝั่งข้างหลังผมบ้าง ยังงามเลย อืมอืม นึกว่าเล็กไม่เล็กนี่หว่า อืมอืม นึกว่าเล็กไม่เล็กนี่หว่า เต็มปากเลยกัดเบาๆนะครับผม อุ้ยนึกว่าเล็ก ใหญ่นะครับ ไม่อยากให้มันเปื้อนขี้ดินครับผม ผมนึกว่าเล็กนะครับผมมันกัดแบบว่า มันกัดเหมือนปลาตัวนั้นไม่ถึงขีดอะตุ๊บ แล้วนิ่งเลยนี่ ไม่เล็กนะครับผมใหญ่นะครับผม เนาะ <laughs> สี่ขีดได้ครับผมตัวเนี้ย อ้วนๆเลย แต้มที่สองครับกับเม่นยางแคะสีดำนะครับผม ใช้เหยื่อเงียบๆตีไปก่อนครับเดี๋ยวถ้ามัน มันไม่เอาจริงๆเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวหาปีต่อครับผม เริ่มมันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว <laughs> ครับผม มาย้ายมาดูคลองปูนกันบ้างครับ หมายเมื่อกี้ ปลาเงียบกิ๊บเลย ได้มาแค่สองตัว ปลาหายไปไหนหมดไม่รู้ จากที่เคยแบบโอ้โหกัดเป็น กัดโคตรดีนะจากที่เคยกัดโคตรดีโคตรดีอะ เงียบกิ๊บเลยอะ เลยย้ายออกมาดูคลองปูนกันบ้างครับผม เพราะว่าวันนี้น้ำลงบานเลยคลองปูน โดน <laughs> เจอทีเล็กเข้าไปไม่รอด ตีกบยางตั้งนานไม่เอานะครับผม ใช้ทีเล็กตีนะครับลงไปไม้เดียวเอง ออกมากัดนะครับโอ้โห เต็มเต็มสองตะขอเลยเห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่ครับ เหยื่อสายนะครับผม ก็ผมใช้เม่นกับแรปเตอร์ตีอยู่พักนะครับคลองปูนเนี่ยนะ ก็ปกติก็ใช้แต่ กบยางนะครับตีนานครับผมมันไม่ยอมกัดนะมันมีแต่ขยับใส่ดันน้ำใส่อย่างเงี้ย นี่ เจอทีเล็กเข้าไปครับผมออกมาซัดนะครับเต็มเลยสองตะขอเลย ไซส์ก็ไซส์ดีอยู่นะครับเนี่ยไซส์งามๆเลยสองขีด มีแน่ครับตัวเนี้ย โอเคครับผมแต้มที่สาม หลังจากออกมาจากหมายเมื่อกี้นะครับผมไปหาที่ต่อครับของปูนี่แหละ
ถึงฝั่งแล้วหลุดตรงปูนพอดีเลย
นี่อันนี้ลื่นกว่าเดิมอีก แต่ปลากัดพี่จะวัดไหมเนี่ยพี่ไม่วัดแล้วพี่จะกดส่งให้เจวัด <laughs> เอ้า ก็ดีอ่ะสวยดี
สวยนะ ผมชอบ
อื้อหือ อื้อหือ
อยู่บนสายนะทำเหมือนใหญ่ มีไซส์อยู่นะ เท่าไหร่อะครึ่งโลแล้วสี่ขีด เดือนขีด
อู้ใหญ่อยู่
โอ้ใหญ่ใหญ่ประมาณสามขีดสี่ขีด
ตีเล่นไปเล่นมากัดเฉยเลย
เยียกัดแน่นจัด
ถ่ายอยู่ปะเนี่ย โอ้โหไม่มีหลุดนะครับกัดกระชากด้วยเมื่อกี้เนี้ยแสดงว่ากัดแล้วโดนเบ็ดเลยติดเบ็ดเลยอ่ะเนี่ยมันเข้าลูกตาเลยทะลุลูกตาเลย มันยางแคะโอ้โหสามสี่ โอ้ประมาณทักสี่ขีดได้ครับเนี่ยตัวเนี้ยสามสี่ขีดแหละ ยามเย็นกับคลองปูนครับผมกัด กระชากกันกัดแบบ ตีห่างอะ ผมก็ลดคันสวนเลยสะเทือนมือด้วยเมื่อกี้นะมันกระชากลงไปแล้วอะ เดี๋ยวหาตีต่อครับ ครับผม ตอนนี้ก็หกโมงประมาณหกโมงเย็นแล้วนะครับผม พอแล้วครับก็มาจบที่หมายคลองปูนนะครับผมเนี่ย วันนี้ก็เจอปลาที่คลองปูนกัดไป สามตัวนะครับผม หลุดไปหนึ่งผิดหนึ่งแล้วก็ได้มาหนึ่ง แล้วก็ไปได้หมายตรงที่คลองที่เป็นต้นยูคามา สองแต้มนะครับผม ก็สรุปวันนี้ ได้ปลา สามแต้ม แต่เดี๋ยวผมจะเอาอีกคลิปหนึ่งที่ผมมาเข้ามาตอนเย็นนะคือเข้ามาตีเล่นๆครับแล้วก็ถ่ายคลิปไว้ตัวหนึ่ง ได้มาตัวหนึ่งคลองปูนี่แหละ ลงด้วย เอาไว้ชมกันเพลินๆครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเหยื่อที่ใช้ก็เป็นเม่นยางแคะกับเหยื่อทีเล็กนะครับผมทีเล็กก็เป็นเหยื่อ action สายทีๆนะครับผมเป็นมีลูกปืน เป็นเหยื่อของนบอลนะครับจับเม่นยางแคะ โอเคตอนนี้ก็หกโมงกว่าแล้วครับต้องกลับบ้านแล้วแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ฝากนะกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะครับผมไปครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับผม